เรื่องราวที่คุณอาจคาดไม่ถึง ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย ไม่ได้เป็นแค่หน่วยงานกำกับดูแลการเงินที่เข้มงวดอีกต่อไป แต่ได้พลิกโฉมวงการด้วยการคว้ารางวัล TikTok Award Thailand 2025 สาขา Social Impact of the Year พวกเขาทำได้อย่างไร มาดูกันเลย ธนาคารแห่งประเทศไทยได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าแม้จะเป็นหน่วยงานรัฐก็สามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่โดนใจ และมีคุณค่าต่อสังคม ได้พวกเขาใช้ TikTok เป็นเครื่องมือสำคัญในการเผยแพร่ความรู้ด้านการเงิน และสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน แต่เรื่องมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะการจะทำให้คนไทยหันมาสนใจเนื้อหาจากธนาคารแห่งประเทศไทยนั้นเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเมื่อชื่อเสียงของหน่วยงานรัฐ อาจทำให้คนทั่วไปรู้สึกว่า น่าเบื่อ และพร้อมจะเลื่อนผ่านทันที วิกฤตการเงินที่ต้องเผชิญ ปัจจุบันเรากำลังเผชิญกับภัยการเงินที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นการหลอกลวงทางการเงิน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือมิจฉาชีพรูปแบบใหม่ๆ ที่สร้างความเสียหายให้กับประชาชนวงกว้างธนาคารแห่งประเทศไทย ในฐานะหน่วยงานหลักจึงต้องเร่งแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างเร่งด่วน ภารกิจเร่งด่วนของธนาคารแห่งประเทศไทย คือการเข้าถึงประชาชนให้ได้มากที่สุด และเร็วที่สุด ซึ่งTikTokกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสื่อสาร เตือนภัย และให้ความรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้ประชาชน กลยุทธ์เจาะ TikTok ที่น่าสนใจ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ปรับกลยุทธ์ครั้งใหญ่เพื่อเอาชนะความท้าทายนี้ ไม่เน้นแบรนด์ในช่วงแรก แทนที่จะขึ้นโลโก้ธนาคารแห่งประเทศไทย ในทันทีพวกเขาเลือกที่จะใช้ ชื่อเรื่อง หรือ หัวข้อที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดให้คนหยุดดู เปลี่ยนคอนเทนต์วิชาการให้เป็นเรื่องสนุก เนื้อหาความรู้ทางการเงินถูกนำเสนอในรูปแบบที่เข้าใจง่ายขึ้นเช่น เล่าเรื่องจริง นำเสนอเหตุการณ์จริง เพื่อสร้างความตระหนักถึงอันตราย ละครสั้น สร้างสรรค์เนื้อหาให้สนุกและน่าติดตาม ใช้หลากหลายช่องทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่ได้ทำทุกอย่างเอง พวกเขาใช้วิธีต่างๆ เพื่อเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย อินฟลูเอนเซอร์ ร่วมมือกับอินฟลูเอนเซอร์เพื่อช่วยสื่อสารในเรื่องที่ยาก ภาษาท้องถิ่น ใช้เครือข่าย สำนักงานภาค ทำคอนเทนต์ภาษาท้องถิ่น เพื่อให้เข้าถึงคนในพื้นที่ได้ง่ายขึ้น TikTok Partner ทำงานร่วมกับ TikTok เพื่อรับคำแนะนำและพัฒนาคอนเทนต์ เป้าหมายระยะยาว ธนาคารแห่งประเทศไทยต้องการ เปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนให้มีภูมิคุ้มกันทางการเงิน และสามารถดูแลตัวเองได้ในระยะยาว พวกเขาหวังว่าการใช้ TikTok จะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ความรู้ อนาคตที่กว้างไกล ธนาคารแห่งประเทศไทย มีแผนที่จะขยายขอบเขตความรู้ทางการเงิน หรือ Financial Literacy FinLit ให้กว้างขึ้นโดยมองว่าภัยการเงินเป็นเพียงส่วนหนึ่งของ FinLit เท่านั้นตัวอย่างเช่น การบริหารหนี้ การสร้างรายได้เพิ่ม การแยกแยะการลงทุนจริงและการหลอกลวง เริ่มต้นตั้งแต่เด็ก ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังทำงานรวมกับกระทรวงศึกษาธิการเพื่อปรับหลักสูตร การเรียนการสอน โดยสอดแทรกแนวคิดด้านการเงินเข้าไปในบทเรียน คำแนะนำสำหรับองค์กรอื่น ๆ ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้ให้คำแนะนำว่าการใช้ TikTok ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีองค์กรต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน สร้างคอนเทนต์ที่ตอบโจทย์อย่างมีทิศทาง และกล้าที่จะออกจากกรอบความคิดเดิมๆ คุณคิดอย่างไร คุณคิดว่ากลยุทธ์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ในการใช้ TikTok ได้ผลจริงหรือไม่ คุณมีข้อเสนอแนะอะไรเพิ่มเติมไหม มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลย